กลับมาเกาะติดขอบเวทีแบบเหนียวแน่นหนึบกับช่วง Inside Stage จ้า วันนี้เราพามาที่สถานเริงรมย์ย่าน RCA มาดูหนุ่มๆเขาวัดรอยสักปะทะชนกันดีกว่า เห็นแล้วสยิวสยิวอดใจน้ำลายสอไม่ไหว ไปเลียรอยสักหนุ่มๆกันถึงหลังเวทีเลย
นะคะโอ้เดี๋ยวเราโชว์รอยสักหน่อย เป็นลายอะไรครับ
เป็นปลาคาร์ฟครับ
สักแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
แล้วก็ตรงนี้ครับ
โอ้มีหน้าแข้งด้วยเตะสลบนะหน้าแข้งขนาดนี้
ไม่ทราบเหมือนกันฮะ
หลักแบบลืมๆไม่ทราบเมาเมาเบอร์เจ็บไหมพี่เวลาสัก
ใช่ ก็นิดหน่อยครับ
ตรงไหนเจ็บสุด
ผมว่าตรงนี้
ทำไมอ่ะ
มันสีข้างอ่ะ
สักแค่ตรงนี้ใช่ไหมไม่มีตรงอื่นเลย ไหนรอยสักเป็นรูปอะไรลูกสีเปื้อนหรือเปล่าคะ อ๋อ มังกรกินนมยังเด็กอยู่มังกรเด็กกินนมนะน้องดำมีสักสีด้วยนะสักรอยอะไรอ่ะ
ตรงนี้เป็นหยินหยางแปลงเป็นลายไทย
อ๋อ
สวัสดิกะและนี่เป็นโอม
สวัสดิกะคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นสัญลักษณ์พราหมณ์ครับแล้วก็เป็นพุทธด้วยพุทธ
พราหมณ์บวก เล่นของเบาๆวันนี้ก็คงจะได้ตำแหน่งหรือเปล่า
หวังไว้ครับน่าจะติด
น่าจะติดนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
อีพวกหนุ่มๆหน้าตาหล่อๆเขาก็สักกันพอกรุบกริบกรุบกริบให้พอยั่วเก้งกวางแต่อีพวกที่สักทั้งตัวเนี้ยสิหน้าตาเขาจะเป็นยังไงเนี่ย
ลายเลิศถึงคอหอยเลย พี่ทำไมถึงสักเต็มตัวขนาดนี้
ผมเปิดร้านแทททูครับผมแล้วก็อยู่สุขุมวิทซอย 7แล้วก็ชอบในงานศิลปะตรงนี้มากครับ
พี่สักมากี่ปีแล้ว
ทำมา 14 ปีแล้วครับผม
เริ่มสักครั้งแรกตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุประมาณ 16 ครับผม
ตรงไหนคือจุดแรกเลยตรงไหนคือจุดแรกของพี่
ตรงนี้ครับ เพื่อนสมัยก่อนลองมือเลยมาทำให้ แล้วรู้สึกว่าเราน่าจะทำได้ก็เลย ทำดู
แล้วตรงส่วนไหนเจ็บที่สุดในแบบที่พี่เคยสักมา ทำไมเจ็บมันทำไมถึงเจ็บมา
มันเป็นจุดประสาทสัมผัสของที่เราไว้มากครับ
แล้วพี่เสี่ยวแบบมันรู้สึกยังไงอะเวลาสักตรงกระเดือกอะ
ก็ชอบครับก็เจ็บครับแต่ว่าถ้าอยากได้ก็ต้องทนครับ
เราไม่กลัวมันจะกระเจาะเข้าไปแล้วเราไม่มีเสียงพูดเหรอ
ให้ชีวิตกับตรงนี้ไปครึ่งชีวิตแล้วครับ
สักเยอะมากถึงคอหอย ไหนโชว์ไหนโชว์ไหนโชว์เป็นรูปอะไรเป็นรูปไฟ
เหมือนเขา เหมือน เป็นเครื่องของฮาร์เลย์ครับ D12 แล้วผมเอามา custom วาดใหม่ให้เป็น เหมือน กึ่งการ์ตูนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น้องสายบัวอันนี้น้องสายใยเขาเป็นเครื่อง
ทำไม น้องกัน
ใช่ใช่ คือ
กุมารติดตัวหรือเปล่าลูก
ใช่ใช่มันเหมือนหยินหยางอะพี่คือมีมือซ้ายก็ต้องมีมือขวามีผู้หญิงสวยก็ต้องมีไม่สวยมีขาวก็ต้องมีดำพี่ดูตัวปุกก้าผมดิ เดี๋ยวยัก
ตาแตกปุกก้าตาแตก
เมา เดี๋ยวยักคิ้วให้ดู
มันไม่สบาย
เดี๋ยวยักคิ้วให้ดู
ยัก
งง
ง
แฮมสเตอร์มีอายุได้ประมาณ2 ปีอะครับ อันนี้สักได้ประมาณปีหนึ่งอะครับ
อันไหน ลายแรก
รอยแรกในชีวิต ข้อศอก
แปลกเนาะบางคนเขาจะสักหลังสักอะไรเงี้ยอันนี้สักข้อศอกอันแรก
ใช่
อือหือเถื่อนได้ใจได้อารมณ์ไปอีกอารมณ์หนึ่งเลยทีเดียว โอ๊ยเจอหนุ่มคนนี้แล้วสะดุดตาไม่รู้ว่าเขามาโชว์รอยสักหรือเขาจะมาโชว์อะไรกันแน่ โอ๊ยยิ่งเห็นรอยสักหนุ่มๆแล้วเนี่ยเจ๊เหงื่อแตกซีกคล้ายจะเป็นลมหัวใจก็เต้นไม่เป็นจังหวะขอไปปั๊มหัวใจสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูหนุ่มๆเขา on stage ดีกว่า